หนึ่ง กรุงเทพมหานคร แถวธนบุรี ถ่ายเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม สอง ภาพนิ่งจากภาพยนตร์เรื่องช้าง ถ่ายเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด สาม เยาวราช กรุงเทพมหานคร ถ่ายเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่ สี่ ตลาดเฉลิมโลก กรุงเทพมหานคร ภาพนี้ถ่ายเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ห้า พระนคร กรุงเทพมหานคร ภาพนี้ถ่ายเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า หก รถรางที่พระนคร กรุงเทพมหานคร ถ่ายเมื่อราวปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า เจ็ด ถนนราชดำเนินกลาง กรุงเทพมหานคร ถ่ายเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า แปด ใส่บาตรในตอนเช้า ที่ถนนราชดำเนิน กรุงเทพมหานคร ถ่ายเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด เก้า เด็กๆกำลังฝึกเรียนรำไทยจากครู ไม่ทราบสถานที่ ถ่ายเมื่อราวปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม สิบ รถถังกลางถนน กรุงเทพมหานคร ไม่ทราบสถานที่ถ่ายภาพนี้ ถ่ายเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย สิบเอ็ด ร้านขายของชำ ทุ่งบางเขน กรุงเทพมหานคร ถ่ายเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า สิบสอง ลานย่าโม จังหวัดนครราชสีมา ถ่ายเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย สิบสาม สะพานพระพุทธยอดฟ้า แม่น้ำเจ้าพระยา กรุงเทพมหานคร ถ่ายเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด สิบสี่ แม่น้ำเจ้าพระยา กรุงเทพมหานคร ถ่ายเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด สิบห้า ร้านขายน้ำแข็งใส ไม่ทราบสถานที่ถ่ายภาพ ถ่ายเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม สิบหก ห้างใต้ฟ้า เยาวราช กรุงเทพมหานคร ถ่ายเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม สิบเจ็ด เวทีราชดำเนิน กรุงเทพมหานคร ถ่ายเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด สิบแปด รถโดยสารประจำทางสายสามแยกท่าเรือบางกระบือ กรุงเทพมหานคร ถ่ายเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม สิบเก้า สะพานเจริญสวัสดิ์ กรุงเทพมหานคร ถ่ายเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม ยี่สิบ วัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามราชวรมหาวิหาร กรุงเทพมหานคร ถ่ายเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม